กดติดตามวัวด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อน
โชว์เพื่อนๆ อันนี้อะไรครับภูผาจะเล่นน้ำกับสัตว์ใช่ไหม
ว่าเวทนาสัตว์
โอเค เล่นน้ำกับ animal
เย้
เย้ ไหน ไหน ตกน้ำยังไง โอ้ ตุ้มเลย มีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ มีตัวอะไรอีก
อันนี้ปลาฉลาม
โอ้ปลาฉลาม shark โอ
ลงน้ำแรงกั้นเกินไป
ปลาฉลามเหรอ โอ้ อ้าว นี่ตัวอะไร
เทีย เทีย
T-Rex
อุคโน
โอ้อยู่อะไรครับ อันนั้นอะไร อันนั้นอะไร อันนี้อะไรครับ
โอเคโน
Volcano โอ้
นมน้ำเลย
Volcano ไม่จมน้ำ Volcano ลอยน้ำ ลอยน้ำเลย
ฮิปโป ฮิปโป
อะไรนะครับโอ้มันไม่ดูไม่ทันเลย ฮิปโป
อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จัก
อันนี้อะไรครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก ตัวอะไรครับ ใช่แมวน้ำไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอคะ โอ้ลอยน้ำ โอ้โห แล้วตัวอันนี้มันอยู่ในน้ำได้เหรอครับ เนี่ยไดโนเสาร์อยู่ในน้ำได้เหรอ มันจะไม่ตายเหรอครับ
นี่ยังไม่ได้
อะ โอ้โอ้ โอ้
ฮิปโปตัวใหญ่
ฮิปโปตัวใหญ่อยู่ในน้ำได้ไหม ว้าว
ได้
ได้ครับ ได้ครับใช่ไหมอุ้ยอันนี้ตัวอะไรครับ สีชมพูเนี่ย
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอครับ โอ้ อุ๊ยอะไรมาอีกแล้ว
ปู
อะไรมาอีกแล้ว ปู ปูภาษาอังกฤษอะไรครับ
แครบ
crab โอ้ตัวอะไรมาอีกแล้ว
这是鸡。
T-Rex อะไรอีกอะ อะไรอีก โอ้มามีดูไม่ทันแล้ว โอ้โหเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย โอ้โยนใหญ่เลย ภูผาโยนใหญ่เลย
ตัวนี้ปลาดาว
โอ้โห ไหนปลาดาวภาษาอังกฤษอะไรครับ
ดาฟิด
Starfish ว้าว
ปลา
ปลาดาวอยู่ในน้ำได้ไหม
ได้
ได้
อันนี้
โอ้โห
มาหลังคม
อันนี้อะไรคะเอาวานหลังค่อม อู้เก่งมาก วาฬหลังค่อมอยู่ในน้ำได้ไหมครับ
ได้
ได้ อะไรอีก อะไรอีก นั่นอะไรครับ อันนั้นอะไรอ่ะ นั่นอะไรครับ
แม่น้ำ
แมวน้ำ แมวน้ำอยู่ในน้ำได้ไหม
ได้
ได้อีกเหรอครับ
ได้จมน้ำ
จมน้ำเลย โอ้ ว้า หายใจออกไหมเนี่ย มันจะหายใจออกไหมครับ
หายใจอยู่
โอ้ หายใจออกได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้อะไรอีกอ่ะ
เทียน
โอ้ย ทีเร็กมันอยู่ในน้ำไม่ได้ ได้ไหมครับ
เป็นกระดูก
เอาเป็นกระดูก เป็นฟอสซิลใช่ไหมครับ โอ้โห เล่นน้ำกันใหญ่เล ย Animal เล่นน้ำกันใหญ่เลยครับ
อันนี้
เยอะแยะเลย
ดอลฟิน
ไหนตัวไหน dolphin อุ๊ ลงอีกแล้วมันมีไทยไม่ทัน
ปลาสวรรค์หมูไหน
ปลาฉลามอยู่ไหนครับ
ปลาสวรรค์
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยอันนี้อะไรครับอันนี้อะไร ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เจี๊ย
T-Rex วาย T-Rex ลงน้ำได้เหรอครับ T-Rex ลงน้ำได้เหรอหายใจไม่ออก เดี๋ยว T-Rex หายใจไม่ออกครับ
เราจะ
What is that?
ที่พูด
Seahorse ว้าวจามเลยโอ้โห โอ้อยู่ในน้ำเยอะแยะเลยเอ้า
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ นี่แฮมเมอร์ก็ลงน้ำได้เหรอครับแล้วภูผาลงไปเล่นด้วยไหม
นี่ลงไปเลย
อ้าวไม่ลงไปเล่นน้ำเหรอครับ
จะไปดูตัวตู่ตรงนี้
อ๋อจะไปอยู่ตรงนี้อันนี้อะไรอีกแล้วอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
ดูตัวหัว
อุ้ย ใครโยนมาใครโยนแปรงสีฟันมา
ยา
ย่าโยนแปรงสีฟันมาทำไมครับ อ๋อเดี๋ยวภูผาไปเล่นน้ำกับแอนิมอลก่อนนะครับอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บา
นายบ๊ายบายอย่างนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ
ยค่ะ
ไอ้มองเพื่อนๆมองเพื่อนๆจุ๊บจุ๊บ อ่ะ